สวัสดีครับ อ่ะมาพบกับรายการ GameTV นะครับ อ้าวนี่อยู่ใน Talk เอ่อ เอฟ สี่ แบบครับ อันนี้อยู่ใน Talk นี่ครับ Talk Serve ครับเนี่ย เอ็ม ซี Smile เวอร์ชันหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดจุดสองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ ไอ พี ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดคนจำไม่ได้ โอเคนะ กด play ครับ นี่ครับ ดูไหมครับผมครับแหมเซม Slender Man เกมเก่านะครับ Slender Man ไอ้ต้องอันนี้เว้ย เกมพูเลอร์ มันมีอันใหม่ๆมาเรื่อยๆแหละครับเข้ามาครับไปใช่ไหมครับ นี่ครับ อ่ะเจอไข่นี่ สองเจ็ดจุดสองห้าสี่จุดหกศูนย์จุดหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ ทุยนะครับ ไอดีเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้ลิงก์คลิปนะครับ โอเคเลยคลิกซ้ายสองที่เข้าไปครับมีรูปติดด้วยนะครับ เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดสองนะครับ เออ บอกไว้แล้วเนี่ย ล็อกอินนะครับ อืม รหัสบอกไปเลยนะครับเนี่ย รหัสผม ตอนนี้เป็นยศเทพโทอยู่ง่าแต่ไม่ต้องกลัวครับ อย่างคลิปนี้ผมเปลี่ยนรหัสแน่นอน ไม่ต้องกลัวจะแฮกเข้ารหัสผมได้นะจ๊ะ แหม แล้วกันตอนนี้คนเล่นประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดคนนะครับ มีซูเปอร์วีพีหนึ่งคน เทพตูหนึ่งคน แล้วก็เด็กดีในสังคมหนึ่งคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังสปากลับก่อนนะครับ อ่า ที่ไม่ได้แคสมานานก็ขอโทษนะครับ เพราะผมก็ไปทำงานเนี่ย หนักอะไม่ได้ทำงานหรอก ไปที่ ที่ต่างจังหวัดนี่ครับ มีระบบทีมด้วยนะครับนี่ดูทีมผมทีมนี่ นี่พิมพ์ทีมครับ เกียร์เอนี่ สามารถดูตรงนี้นะครับ เอฟเต็มเงิน วี พี หนึ่งร้อยทูถาวร ซูเปอร์ วี พี สามร้อยทูถาวร เกมโหมดสี่ร้อยห้าสิบทูถาวร เจ็ดร้อยห้าสิบทูถาวร ไม่บวก โอ พี นะครับ ห้ามปั๊มของให้คนธรรมดาเด็ดขาดเพราะเหมือนแบน ห้ามปั๊มของให้คนธรรมดาเพราะเหมือนแบนครับ ส่วนวันนี้เทพทูนะครับ สองร้อยสิบทูถาวรครับ นี่ไอดีถูกต้องเดี๋ยวผมให้ใต้ลิงก์เหมือนกัน ของจากฟรีครับนี่ แจกเพนนะครับ แค่นี้แหละ ของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้ดูก่อนนิดนึงก็ได้ เฮ้ย ไม่โหดหรอกนะ ซื้อเขาไม่ได้แจกหนึ่งพันบาทหรอกครับ เดี๋ยวเราก็โดนแอดิทอ่ะ อ่ะ ผมชื่อนนท์นะครับ อ่ะ เก้าสิบทูได้เนี่ยแต่คลิปยังไม่มานะครับ กำลังทำอยู่นะ ส่วนนี้ก็รับบวกสี่ร้อยห้าสิบทูนะครับ อันนี้มีเสียงพัดลมมากๆเดี๋ยวผมปรับพัดลมแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ ปรับเสียงพัดลมครับอาจจะได้ยินนิดเดียวครับอ่า ในคอย quest ใหม่ครับมันดูแลกัญชาครับ กัญชามันไม่ใช่ มันเป็นสมุนไพรนะครับพี่น้อง <laughs> สมุนไพรจริงวะล่ะกัญชา จริงๆกัญชาเป็นสมุนไพร ครับ แล้วก็หาง่ายๆครับ drop ตัวละสี่สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้าบาทนะครับ ไม่เกินนะไม่เกินห้าสิบ ไม่เกินสี่สิบ มั้ง อาจจะเกิน อาจจะเกินสามสิบมั้ง บางตัวก็ได้แค่สองสามบาท อันนั้นเขายังไม่ได้อัปเดต วันนี้ผมแค่นี้นี่แร่หินแดงห้าสิบเจ็ดอันดูครับเท่าไหร่ นี่ครับ โหดูสามหมื่นได้หนึ่งอันคิดดู ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับโอเค อ่าครับ อ่ะกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปล้างจานนิดนึง <laughs> กลับมา <coughs> ไปล้างห้องน้ำด้วยแหละ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง ไม่ได้ไม่ล้างนี่ช็อปครับ ขายกล่องเอนเดอร์เทพละ เอาไปตั้งที่บ้านได้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ไม่รู้พูดไวเกินไปหรือเปล่าครับไม่รู้ฟังทันหรือเปล่า นี่ที่ตกปลาครับนี่ นี่ อี เอ็กซ์ พี ครับ ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตอนแรกมันมีที่ขายนี่อยู่ ที่ขายสมุดอะเห็นไหม เป็นสมุดอะ เออเขาเรียกอะไรนะบล็อกสมุดเออ แล้วก็มีที่ enchant เขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้มันเล่นไมค์คราฟมานะ ที่ไล่มนมั้ง ตัวไล่มนเออ นี่ครับ ไปรีวิววาร์ปกันเถอะนะครับ อุ้ยเชด นี่อันนี้แอดมินครับชื่ออันนี้นะครับชื่อซาครับ ผมชื่อแจ็คสามเจ็ดหกสามนะครับ จะให้ชื่อตัวละครไว้วาร์ปไปฆ่าเงินครับนี่ ยังไม่ได้ทำแต่ก็ใกล้ทำแล้วมั้งครับ วาร์ปไปทะเลครับวาร์ปไปหิมะครับ วาร์ปไปทะเลทรายครับนี่ก็สุดท้ายวาร์ปไปสร้างบ้านครับ ไปวาร์ปไปสร้างบ้านกันนะครับ ครับ เออใครตามมาวะ อ่า เจ็ดตามมาทำไมวะ มันไปอื่นกันนะครับ นี่นี่บ้านเก่าผม จะให้ดูไปเลยว่าจริงไหม ไม่มีขายนะครับ เกมหมดก็ไม่ได้มาทำให้ เห็นปะ ครับผมอันนี้ ส่วนไอ้ตรงรอบๆนี้ แอดมินทำให้ครับ ตั้งเก่าๆเน้นนะ แต่มันพังละ ครับเป็นชาร์จทีนึงก็ได้ไปแน่โอ้ยเพอเป็นพันโบใช่ เฮ้ยเดี๋ยวดูทีนะ ครับ เนี่ยผมแรงนิดนึงนะครับ คนกี่คนแล้ววะ ยี่สิบคนนะ ตอนมืดครับ ประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบหกคนมั้ง เยอะมาก แหลกไม่แหลกนะครับ ถ้ามีมินิเกมด้วย สร้างบ้านโหมดมินิเกมแบบแยกเซิร์ฟแบบสื่อศิลป์อะ ผมรับรองเลยคน ถ้าทำงานไปเรื่อย แล้วก็รอไปเรื่อย เกินเจ็ดสิบคน แปดสิบคนแน่เลย เชื่อผมป่ะ เออ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ มาพบกับคลิปหน้านะจ๊ะ บาย